คำโตๆเลย
อ้ำอื้อหือชิ้นใหญ่ค่ะเต็มปากเลย
ไอดีโฮมสวัสดีค่ะ พบกับจูนแล้วก็รายการ ไอดีโฮม พาชิมเช่นเคยนะคะ วันนี้จูนและรายการ ไอดีโฮม พาชิม พาคุณผู้ชมนะคะ มาที่ร้านชาบูสำราญนี้ร้านนี้นะคะ ซึ่งเป็นร้านประจำของพนักงาน ไอดีโฮม นะคะ ซึ่งมาทานบ่อยนะคะ จะมาช่วงทุกๆวันเงินเดือนออกนะ วันนี้จูนมีพิธีกรคู่มาด้วยนะหนึ่งคนเป็นคุณเอนะคะ เพื่อนเอของเรานั่นเอง ซึ่งจูนรอนานแล้วอ่ะไม่เห็นนางเลยจูนหิวแล้วเนี่ยหิวแล้ว เดี๋ยวจูนรอไม่ไหวแล้วเดี๋ยวจูนถ่ายคนเดียวแล้วกันปะเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ มาเลยมา มาค่ะ อยู่นี่เอง นี่ฉันก็ยืนรออยู่ข้างหน้าไม่เห็น
ก็มาเซอร์ไพรส์ไงเซอร์ไพรส์เพื่อนจูนคือสั่งไว้เรียบร้อยเลยมาถึงกินเลยไงเพื่อนจูน
เดี๋ยว สวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะเอค่ะ
อันนี้คือเพื่อนเอ๋นะคะพิธีกรคู่ของเราแต่ว่าตอนนี้นางแอบหนีมาสั่งก่อนเราก็รอนางอยู่ข้างนอกนะ
ค่ะไม่ใช่แอบนี้นะคะมาเซอร์ไพรส์ค่ะมาเซอร์ไพรส์เพื่อนจูนค่ะ
อันนี้ พร้อมทานแล้วนะคะเดี๋ยวเราชิมกันดีกว่าเนาะ ได้แล้วค่ะนี่ก็เป็น อาหารนะคะนี่คือชุดออเดิร์ฟใช่ไหม
ใช่ค่ะชุดออเดอร์คือจะได้แบบนี้เหมือนกันหมดเลยค่ะ
ทีนี้เขาก็จะคิดเป็นหัวละ
199 ค่ะ
199นะ มี199แล้วก็
299
299นะคะก็จะมีชุดออเดิร์ฟมาแบบนี้แล้วก็ถ้าชอบอะไรเพิ่มเติมก็สั่งมาอีกได้เขาก็จะมีให้สั่งนะให้ติ๊กว่าจะเอาอะไร
ค่ะ สั่งเอาดู ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยก็จะมีเมนูตามนี้
ให้เราสั่งนะคะ199ได้อะไรบ้างนะคะแล้วก็ 299ก็จะได้อะไรเพิ่มบ้างสั่งเพิ่มได้นะคะติ๊กเป็นหัว
อืม
นะแล้วก็นี่น้ำซุป
ค่ะส่วนน้ำซุปก็จะมี2อย่างนะคะก็จะมีซุปน้ำดำค่ะจูนแล้วก็อันนี้ก็จะมีซุปน้ำซุปทั่วไปอะค่ะ
น้ำจิ้มนะคะก็จะมี3แบบ3อย่าง
อืม
เนาะ น้ำจิ้มก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มงา
งาแล้วก็น้ำจิ้
แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ค่ะ
มสุกี้มี3อย่างนะคะแต่ว่าเลือกได้2นะคะมี 3 แบบ
ใช่เลือกได้แค่ 2 อย่าง
หิวแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า
ใช่ว่าโอ้โห
ลองนี่หมูสไลด์
กลมจะนะลูกจะดาวสมบัติ
น้ำดำเหมือนกันเนาะเดี๋ยวลองน้ำดำ
ใช่ลองชิมดู
เพื่อนเอ๋บอกว่าไม่ต้องลวกนานเพราะว่ามันบางอยู่แล้วไงลวกแป๊บเดียวมันก็สุกแล้ว
อืม
น้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวจุนจะลองชิมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดูนะคำโตๆเลย คำโตๆเลยนะจ๊ะ
อร่อยเท
อร่อยเนื้อหวาน เนื้อสดหวานแล้วก็มาเจอกับน้ำซุป
น้ำซุปญี่ปุ่น
น้ำซุปญี่ปุ่นที่หวานก็จะออกหวานนิดนึง น้ำจิ้มอร่อยน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย มันไม่ได้เปรี้ยวโดดนะอร่อยโอเค
เอ๋เป็นคนที่ชอบกินน้ำดำญี่ปุ่นนะคะเอ๋ก็ขอจุ่มไปที่น้ำดำญี่ปุ่นนะคะคือเราจุ่มแป๊บเดียวนะคะมันจะได้ความนุ่มเราไม่ต้องจุ่มนานอ่ะแค่นี้พอนะคะ นี่แค่นี้พอสุกแล้วค่ะอ่ะคุณจูนคะกินค่ะเอาไม่ใช่ค่ะ <laughs> กินเองค่ะแต่ตอนนี้ยังกินไม่ได้นะคะร้อนร้อนมากค่ะน้ำจิ้มนี้นะคะน้ำจิ้มซุกี้ค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมคำโตๆ
เต็มปากชิ้นใหญ่ใช่ไหม
ชิ้นใหญ่ค่ะเต็มปากเลย
กุ้งตัวใหญ่ๆไซส์โตๆค่ะคุณผู้ชมนี่โอ้โหตัวใหญ่มาก ว้าว มันเด้งเด้งเด้งอยู่ในปากกุ้งมันสดมากนะมันเด้ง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  อร่อยมากเลย
หอย จุ่มแล้วก็จะจิ้ม โอ้โห กินก่อนนะคะคุณจูน
เอาเชิญไหมเชิญไหม
นี่
เชิญ
อาชิมก่อนนะคะรสชาติ สดค่ะคุณสดมากหวาน
น้ำจิ้มงาค่ะทุกคน
หมูสามชั้น
หอมงาแล้วก็หวาน
น้ำจิ้มงากับหมู เยอะไหมคะน้ำจิ้ม รสชาติไปแบบหนึ่งค่ะคุณจูน
มันจะหอมงา
ใช่หอมงาหวานละมุน
แล้วก็มีความหวานใครที่ชอบรสหวานก็ควรจะสั่งน้ำจิ้ม่งานะ
ความหวาน ใช่เหมือนเอ็ดใช จะโอเคเลยเหมือนเอ็ดเนี่ยเอ็ดชอบเลยน้ำจิ้มหวานๆเนี่ย
ไม่เผ็ดใช่เด็กน้อยเด็กน้อยทานได้นะคะไม่เผ็ด
ได้เลยไม่เผ็ด
น้ำจิ้มงาไม่มีรสเผ็ดเลย
หอมงามากแล้วมันเข้ากับหมูได้ดีเลย
น้ำ อร่อยมาก
นี่นะคะ ไข่ปลาคาเวียร์
นี่เนื้อปลาแพงกาเซียดอลลี่ค่ะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อร่อยมาก อร่อยแท้
ใครชอบทานตับนะคะนี่ตับเลย
จุ่มเลยค่ะเนี่ยค่ะ
เราต้องลวกแป๊บเดียว
ใช่รูปแบบแป๊บๆอันนี้ถึงขั้นดิบไปยังไม่ต้องแป๊บมากนะคะเดี๋ยวมันจะดิบค่ะหายค่ะคุณคะหายเอาตับหายค่ะตับหาย นี่ค่ะอันนี้ก็พอสมควรนะคะ อย่าแป๊บมากนะคะเดี๋ยวมันจะดิบค่ะคุณจูนโอเคได้ที่แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะ
Okay.
ถ้าต้มนานมันจะแข็ง
ลองจิ้ม เอาไปจิ้มน้ำจิ้มค่ะ เดี๋ยวจะจิ้มน้ำจิ้มซุกี้นะคะเห็นไหมคะน้ำจิ้ม
ลวกแป๊บเดียวอ่ะมันจะออกหวานหวาน
ทานเลยกินเลยนะคะ คุณจูนเคยกินอันนี้ยังคะปลาม้วนไข่เค็มค่ะ
เพื่อนเอ๋แนะนำอันนี้นะคะ
ค่ะ
ปลาม้วนไข่เค็ม ปลาที่ห่อข้างนอกมันจะเด้ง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 
ใช่
แล้วก็มีไข่เค็มอยู่ข้างในอร่อย
ซึ่งมันเข้ากันได้ดีมาก
น้ำหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเพื่อนจูนเติมได้เพราะว่าแก้วแรก29 บาทแก้วต่อไปเติมได้เรื่อยๆเลยตรงมุมนู้นเลยใช
มีอยู่ตรงนู้นใช่ไหมเราไป่เติมได้
เติมได้ค่ะ
ค่ะแก้วแรก29 บาทครั้งต่อไปเติมได้เรื่อยๆน้ำอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ
นี่มีน้ำให้เติมด้วยนะคะแก้วแรกคิดเงิน29 บาทแต่ว่าครั้งต่อไปเรามาเติมได้เรื่อยๆนะคะน้ำชาขาวมะลิแล้วก็น้ำมะม่วงแล้วก็มีน้ำโอเชียนบลูนะแต่ว่าจุนกินน้ำอันนี้ดีกว่าน้ำชามะลิ เนาะ อร่อยเดี๋ยวกินเสร็จเติมน้ำเสร็จเดี๋ยวเราไปกินต่อ
อืม
เมื่อกี้เราเห็นป้ายอันเนี้ย ถ่ายรูปเช็คอินที่เนี่ยได้ ปูอัดฟรีหนึ่งจาน
ใช่ได้ ใช่ได้ปูอัดฟรีหนึ่งจาน
นี่เดี๋ยวเราถ่ายรูปเช็คอิน
ไปถ่ายรูปกันดีกว่า
เช็คอินเลยเช็คอินเลยเช็คอินเลยได้ปูอัดฟรีจ้า
นี่ค่ะถ่ายรูปเช็คอินนะคะเราก็จะได้รับปูอัดฟรีเลยค่ะ
อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มไหมเพื่อนเอ๋
โหสุดๆเลยค่ะเพื่อนจูนโอ้โหแบบอิ่มมาก
อิ่มมากเลยใช่ไหม
ใช
นี่เริ่ม่ต้นที่หัวละ199 บาทเอง่เนาะเรากินจนอิ่มจนคุ้มเลย
ใช ใช่ ใช่และที่สำคัญก็อาหารก็สะอาดด้วย
สดด้วยนะคะสดอร่อยด้วย
สดใช่ค่ะ
อยากแนะนำนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาทานที่นี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อยากจะมาทานชาบูร้อนๆสดร้อนๆอะไรอย่างงี้ก็มาที่ชาบูสำราญ่ได้นะคะ
อืม อืมใช มาที่ชาบูสำราญได้เลย
หรือว่าตอนนี้ใกล้หน้าหนาวแล้วใกล้หน้าหนาว
ใช่ค่ะอากาศเย็นๆเนาะเข้ามากิน
อากาศเย็นๆอยากจะมากินอะไรอุ่นๆก็มาที่นี่ได้
อืม ใช่
หรือว่าซื้อกลับบ้านไปทานก็ได้ชุดละ200 บาท
ใช่ชุดละ200 บาทค่ะ
อิ่มอร่อยมากเลย
อิ่มอร่อยสดสะอาด
ตอนนี้ได้เวลา จ่ายเงินแล้ว
ใช่
เดี๋ยวจูนจะใช้สิทธิ์สุขสันต์วันเกิดเขามีโปรโมชั่นวันเกิดด้วยนะคะสำหรับใครที่เป็นเจ้าของวันเกิดมาทานก็
อืม อืม
กินฟรีไปเลยฉะนั้นวันนี้เป็นวันเกิดจูนจูนก็เลยนี่ใช้สิทธิ์วันเกิดยื่นบัตรประชาชนนะคะจูนก็จะได้กินฟรีส่วนเพื่อนเอ๋
กินฟรี ค่ะ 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 ก็จะมีแอปเป๋าตังค่ะนี่ค่ะชิมช็อปใช้ค่ะเนี่ย
นี่ ใช่ที่นี่เขารั
ใช่
บชิมช็อปใช้ด้วยใครที่ได้สิทธิ์ใช้ชิมช็อปใช้นะคะก็มาใช้ที่ชาบูสำราญได้
รับชิมช็อปใช้ด้วย ใช่ ค่ะ
นะคะมาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์แล้วก็มาชิมที่นี่มากินที่นี่เนาะ
ใช่ค่ะชิมช็อปใช้ที่ชาบูสำราญกันค่ะ
ใช่ ค่ะสำหรับวันนี้จูนกับเอแล้วก็รายการ ไอดีโฮมพาชิม
ผมพาชิม
ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะคะสำหรับคลิปหน้า
ค่ะ
ไอดีโฮม จะพาไปชิมที่ไหน
อืม ต้องติดตามกันค่ะ
เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะคะและอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์
อืม
แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้อยากจะติชมอยากจะแนะนำยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะยินดีรับฟังทุกคำติชมเดี๋ยวเราจะนำไปปรับปรุงแก้ไข
ใช่ค่ะ ปรับปรุงแก้ไขค่ะ
นะคะสำหรับวันนี้จูนและเอ๋นะคะขอลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ก่อน สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย เดี๋ยวค่ะยังไม่จบจูนมีโปรดีๆมาบอกค่ะวันที่2ถึง10 พฤศจิกายนนี้นะคะ พบกับงาน ไอดีโฮม ลดถล่มราคาทุนค่ะ มีสินค้าลดราคาหลากหลายรายการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือช่างสินค้าเกษตร แล้วก็สีทาบ้านค่ะ และพิเศษสุดๆเลยนะคะ ปูนถุงละ 89 บาท เพียง 3 วันเท่านั้นค่ะ และในวันที่ 8 ถึง 10 พฤศจิกายนนี้นะคะ มาร่วมเชียร์และเป็นกำลังใจให้น้องๆที่เข้าประกวด ไอดีโฮม ศึกเสียงใสดวลไมค์ไทยลูกทุ่งกันด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ 2-10 พฤศจิกายนนี้ เจอกันที่ ไอดีโฮม ค่ะ